สวัสดีครับ
ขาวสว่างมาก
วันนี้ขอ2จุดจุดละ5 นาทีนะคะ
ได้ค่ะ
ซิ่งไหนก่อนดีครับ
ซิงนู้น
โอเค เดี๋ยวซิ่งนู้นเดี๋ยวเหมือนเดิมครับเดี๋ยวไปครับ
เออ
สวัสดีครับ อะไรนะครับ นอนครับนอน นอนน้อยแต่นอนนะ
เออ
อะไรนะครับ นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
โอ้โห ไกลมากเลย
วันนี้ตื่น10 โมงมั้งครับ11 โมง เมื่อวานดึกครับ เมื่อวานมีปาร์ตี้นิดหน่อย อะไรนะครับ โอ้ขอบคุณมากครับวันนี้สนุกกว่านะ spoil ก็เดี๋ยวผมจะได้สู้กับ CG แล้ว
เออ
อะไรนะครับ ผีตัวไหนครับ ตัว ไหนครับ ฉากเมื่อคืน หนูสีเหรอครับ หนูสีไม่ใช่ผีนะฮะ บอกแล้วมันเป็นละครตลกครับ อะไรนะครับ ท่าไหนครับ ตกใจครับ สวัสดีครับอะไรนะครับ คืออะไรครับ ขอนมกิน สวัสดีครับ อะไรนะครับ ไม่เหนื่อยครับ ว่างวันไหนช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยครับ ขออะไรครับ ขอตังค์ไงไหมครับ <laughs> พาแม่ไปขอตังค์เนี่ย ครับผม เดือนหน้าครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันก็เดือนหน้าอาจจะ บินเยอะ นิดหนึ่ง ไม่ได้เที่ยว ทำงานเนี่ยครับ
เออดูเสียงนี่
ใครก็เดือน มีนาเดือนนี้เดือนมีนาครับเมษา
มีนาด้วย
ใครก็เดือนเมษาบ้างครับ ก็ Happy Birthday นะครับผมขอให้ คนเดือนเมษาทุกๆคนมีความสุขมากๆนะครับแล้วก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมาครับผมประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานครับ ขอเลข
เออ เยอะด้วย
อ๋อให้ไปแล้วเอางวดนั้นยังไม่ออกอยู่แล้วครับ อ๋อโอเค อะไรครับ ครับขอให้ถูก อะไรนะครับ ไม่ได้ <laughs> ละคร เรื่องใหม่ ยังไม่มี ไม่ ผมไอ้นี่ด้วยแหละ <laughs>
ยังไงยังไงลูกยังไง
ผมอยากได้เวลาพักเลย
อ๋อ
ใช่ใช่ก็เลยยังไม่ได้รับละครช่วงนี้ เจ้า ไม่รู้ไปไหน ยังไม่แน่ใจ ยังไม่แน่ใจ อ๋อ มันไปทางโน้นใช่ไหมครับ โอเค ครับผม
Gupi, sayang Gupi, sayang, sayang, sayang
Sayang sayang
Gupi, Gupi.
Sayang กูปีกูปี ครับผม
เอ็นดูอ่ะ
ครับ เพลงเหรอครับ ไม่ชัวร์เลยเพลง ก็น่าจะ ไม่ใช่ ก็มีที่แบบไปทำไว้เหมือนกันครับผมแต่ว่ามันก็ยังเป็นแค่ demo อะไรนะ พี่ก๊อฟไงครับ
ชัด
อะไรนะ ก็อาจจะมั้งครับ เพราะมันก็ยังไม่ final พูดว่าอะไรนะ อะไรพี่กับพี่กับ เป็นเด็กพี่กับได้หรือเปล่า ไม่ได้เหรอ ไม่ได้ ได้ยินแว่วๆมาแถวนี้ ครับผม เอาขอบคุณมากครับ มี แบบญาติพี่น้องพ่อแม่อะไร คนเดียวเลยเหรอครับ โอ้ขอบคุณมากครับ 我爱你 Selamat Hari Raya
ฮารีรายอเลยเหรอ เธอ
อ๋อเป็นสวัสดีปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย Selamat Hari Raya Hari Raya
รายา
Hari Raya ถูกไหมครับเนี่ย Hari Raya Hari Raya ครับผม
พี่กาวจะขยับเดินนะคะ
โอเค ไปครับ เดี๋ยวเจอกันครับ ไป
ไป เดินทางปลอดภัยนะลูก
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไกลไปไม่ได้ยิน
สวัสดีชิคครับ เป็นไงกันบ้างครับ มาตั้งแต่กี่โมงแล้ว
มาเที่ยงไม่มาแล้ว8 โมงอ่ะ
8 โมงมาทำอะไรกันครับ
น่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกูว่าแล้วว่าแล้ววันนี้กูจะอยู่เงียบ
ไม่เบื่อ <laughs> แต่ช่วงนี้ได้เจอกันบ่อย เดือนหน้าก็อาจจะนิดนึงครับผมเพราะว่ามันสงกรานต์ด้วยครับแล้วก็ อาจจะ ไปต่างประเทศมั้งครับ ทำงาน
ดูหน้าดิทำงาน
ช่วงนี้เรา สงกรานต์ก็อาจจะมีวันหยุดบ้างครับผมแต่ก็อาจจะไม่ได้ เยอะมากครับผม อะไรนะครับ ไม่ได้ออกไปเล่นหลายปีแล้วเหมือนกันครับผม อะไรนะครับ ขึ้นกระบะไปอย่างเงี้ย
<laughs>
我很可爱。
โอ้ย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  โอ้ย
เกงมันหลวมครับ
พุงออก
นิดหนึ่งช่วงนี้นิดนึงครับ พยายามกินอยู่เหมือนกันช่วงนี้ กินข้าว ให้กินอะไรครับ กินหญ้าอะไรอย่างเงี้ย กินครับกินหมูกรอบกินบ่อยครับแต่มันไม่รู้ว่ามันไม่อ้วนครับ หรือมันไปอุดตันในเส้นเลือดหมดแล้วก็ไม่รู้ อะไรนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณ66 67ราวๆเนี่ยครับผมวนๆอยู่แค่นี้ครับ65 ถึง 70
น้อยไป
อะไรนะครับ เอาแทงหัว
เอ้ยอย่ายกบ่อยลูก อย่ายกบ่อย อย่ายกบ่อยนะ มันเขิน
อะไรนะครับ สนุกครับ สูสีสูสี
สูสีแหละ
แต่ซีนนี้เนี่ยแหละที่แบบช้างมาอะไรพวกนี้ครับที่แบบไปยืนแหกปากกันสองคนเนี่ย ช้างมา ใช่ใช่ใช่ อะไรนะครับ ยังครับ ต้องจับตั๊กแตนได้ไหมไม่ต้อง
เออขี่ช้างจับตั๊กแตนว่ะ
อะไรนะครับ เก็บอะไรนะครับ ปีก ไม่มี <laughs> เทวดาไม่ได้เหรอ สวัสดีครับ รักเหมือนกันนะครับ
มีผีไหมพวกเนี้ย อ๋อลืม
เดี๋ยวไปตรงนั้นด้วย
ลืม เอาเหรอ
ครับผม
เอาเราเตรียมว่าอะไรวะลืมแล้วเนี่ย
อะไร
เอาตายหาตายหาแล้วเล่นมุกอะไรดี เอาตายแล้วลืม ไปแล้วเหรอ ไปไหนอะ ไปไหน
อะไรนะครับ ไม่รู้เขายังไม่ได้บอกเลย
เอาแล้วหนู bye bye ทำไมอะลูก
อะไร โบมือทักทายครับ
อ๋อ
ทักทายทุกคนนะครับ
อุ้ยลืมมุกอ่ะ หวานทำไงดี
เอารถกลับบ้าน
ตายแล้ว
มีรถเมล์ฟรีไหมครับ
เล่นไปแล้วไงลูกเล่นไปแล้วหนมชั้นอ่ะ
ไม่มีนะ อ๋อเขาเปลี่ยนมาแล้วเขาเปลี่ยนแล้วเหรอครับไม่มีแล้วใช่ไหมครับรถเมล์ฟรี อ๋อทำไงเดี๋ยว
อะไรวะ นั่นช็อตแล้วกู
อะไรนะ
ชิบหายแล้ว
ไม่เยอะครับไม่เยอะไม่เยอะ ก็ตามในไลฟ์เลย กินแค่ร้านเดียวด้วย
น้องกราฟน้องกราฟ ขบวนคอนเกตอ่ะจะวิ่งถึงตอนไหนนะคะ
แล้วแต่ดวงเลยครับ
ปลาเปล่าจะวิ่ง ที่เรือเหรอ ระยะเวลา
น่าจะนะครับผมไม่แน่ใจแล้ว
เฮ้ยนึกไม่ออกอ่ะ
โอ้ยดีใจด้วยครับ
เดี๋ยวนะ
โอเคค่ะ
นั่นเขาโอเคแล้ว มุกกูยังนึกไม่ออกเลยเนี่ย
โอเคเดี๋ยวขออนุญาตขยับไป ขวาหน่อยนะครับ
เดินทางปลอดภัยครับ ยัง
เจอกันนะครับ
ที่ตรงนู้น เดินทางดีๆนะ อะไรอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน
สวัสดีครับก็ ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆนะ
ขอบพระคุณแล้วล่ะ
ขอบพระคุณทุกคนมากที่ได้ยินไหมครับ ฮัลโหล
เออ ได้ยินแล้ว
ก็เดี๋ยวอาจจะต้อง ขอตัว ลาไปก่อนนะครับวันนี้ เพราะว่าม้า
มา
ก็ลาไปก่อน <laughs> แล้วผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะวันนี้ ที่สละเวลามาหากันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆแล้วก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วย
รัก
รักเหมือนกันครับรักทุกคนมากๆเลยครับผมขอบคุณมากๆที่วันนี้มาหากันนะครับ ก็เดี๋ยว ไม่รู้อีกทีวันไหน ที่จะได้เจอกันนะครับผมก็ยังไงก็ ไว้เจอกันรอบหน้านะครับ รักษาสุขภาพด้วยนะครับผม จากที่
กลับก็รักษาสุขภาพด้วยนะ
ไม่มีอะไรให้ บายบาย
Love you girl. Love you next week.
ไปแล้วนะ